สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตอนนี้ก็เป็นแกงป่านะครับ แกงป่าหมู แกงป่าหมูป่า
อันนี้จาน
กระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ
ของหวานอยู่ไหนวะ
อันนี้ก็เป็นเมนูน้ำตกหมูนะครับ ซึ่งเจ้าภาพ ชอบนะครับ คุณฟุ้งเลยจัดให้
อย่างอื่นไม่เป็นไรฮะอันนั้นของพระไม่ต้อง พระไม่ต้องกินเลย ไม่ของพระอันนี้ของโต๊ะข้างนอกเนี่ย อันนี้ หมดแล้วฮะ
ใช่ครบ แหม่โลภมากไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปส่งให้ ไม่เรื่องพูดเท่านี้
ขาหมูพะโล้เลาะกระดูกนะครับ ซึ่งทำให้พระฉันเพล
ใส่ช้อนด้วยเด้เพราะไอ้ฝางเขามีอยู่